ก็สวัสดีนะครับบรรดาพี่ๆน้องๆ ทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องประสบการณ์นะครับที่บอกว่าจริงหรือที่ เป็นครูแล้วไม่ต้องเกณฑ์ทหาร มันจริงหรือไม่ก็ขอตอบไว้สั้นๆตรงนี้เลยนะครับว่า เป็นครูไม่ต้องเกณฑ์ทหารเป็นเรื่องจริงครับ แต่นะครับก็มีข้อกำหนดข้อบังคับนะครับมีเงื่อนไข ที่เราจะต้องปฏิบัติและเราจะต้องเข้าเกณฑ์ เราถึงจะไม่ต้องเกณฑ์ทหารนะครับซึ่งจากประสบการณ์ตรงของผมนะครับก็คือว่าผมจะพูดแค่ในแง่ของการที่เป็นครูที่บรรจุรับราชการนะครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่า ครูอัตราจ้างหรือครูโรงเรียนเอกชนสามารถทำได้หรือเปล่านะครับซึ่งจากประสบการณ์ของผมนะครับที่ได้ ผ่านมานะครับก็คือได้รับการยกเว้นนะครับ ซึ่งกฎข้อบังคับต่างๆที่เขาจะบอกว่าเราจะได้รับการยกเว้นเนี่ยก็คือหนึ่งนะครับเราจะต้องทำการสอนนะครับประจำการสอน โดยเราต้องมีคุณสมบัตินะครับเป็นครูที่ประจำการสอนนักเรียนนะครับหรือนิสิตหรือนักศึกษานะครับไม่น้อยกว่าสิบห้าคน สองนะครับถ้าเราสอนในระดับมัธยม หรือระดับประถมลงมานะครับ เราก็ต้องมีชั่วโมงการสอนไม่น้อยกว่าสิบแปดชั่วโมงสามนะครับ ถ้าใครที่เป็นครูที่สอนสูงกว่าระดับมัธยมนะครับปวสปริญญา สอนมหาลัยอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องมีเวลาสอนไม่น้อยกว่าสิบห้าชั่วโมงนะครับโดยที่เราเนี่ยจะต้องไปยื่นคำร้องต่อสถาบันหรือสถานศึกษาโดยเราเนี่ยนำหลักฐานเพื่อทำเรื่องขอยกเว้นนะครับ ก็คือแนะนำว่าถ้าประสบการณ์ของผมนะครับก็คือให้ไปติดต่อฝ่ายบุคคลของสถานศึกษานะครับ ให้เราเตรียมหลักฐานแล้วเขาจะเดินเรื่องให้ ซึ่งหลักฐานหลักๆก็จะมีหนึ่งนะครับใบสำคัญก็คือใบสดเก้านั่นเอง สองก็คือเป็นหมายเรียกในปีนั้นนะครับในปีที่เราจะทำการ ยกเว้นทหารนะครับเราก็เตรียมไป สามครับบัตรประชาชน สี่ก็คือสำเนาทะเบียนบ้าน ห้านะครับคำสั่งแต่งตั้งให้เป็นครู อันนี้เนี่ยของผมเป็นข้าราชการเขาก็มีเป็นใบบรรจุแต่งตั้งมาให้นะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นเอกชนหรืออัตราจ้างอาจจะใช้ใบแบบอื่นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่สามารถตอบได้นะครับ แล้วก็หกนะครับต้องมีตารางสอน เราต้องมีตารางสอนนักเรียนที่เราประจำการสอนอยู่นะครับ โดยพวกแบบฟอร์มพวกนี้ที่โรงเรียนของเราก็จะมีอยู่แล้วนะครับ หรือถ้าเราไม่แน่ใจก็ไปให้ปรึกษาฝ่ายบุคคลนะครับของโรงเรียนหรือของสถานศึกษานั้นๆที่เราทำการสอนอยู่ แล้วก็ให้เขาเนี่ยทำเรื่องต่างๆให้เรา อันนี้พูดในแง่ของสถานศึกษาที่มีฝ่ายบุคคลนะครับก็แต่ถ้าเป็นบางทีอาจเป็นโรงเรียนเล็กๆอย่างเงี้ยก็อาจจะลำบากหน่อยเราอาจจะต้องเดินเรื่องเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ของผมนะครับแล้วก็เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งนะผมเอามาจากเว็บไซต์ครูวันดีนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับในเว็บไซต์นี้ก็จะมี ไฟล์ให้โหลดเป็นแบบตัวอย่าง แบบฟอร์มด้วยเพื่อที่จะยกเว้นทหารนะครับของข้าราชการครูหรือคนที่เป็นครูนะครับ เหมือนประสบการณ์ของผมเนี่ยผมก็และสุดท้ายเมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือใบสดสามสิบเจ็ดนะครับซึ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดจะเป็นคน เซ็นให้เรานะครับแล้วเราก็ต้องเอาใบนั่นแหละครับเอามาเก็บไว้นะครับ เมื่อเราได้ใบสดสามสิบเจ็ดปั๊บเราก็จะไม่ต้องไปเกณฑ์ทหารในปีนั้นนะครับแล้วก็ปีถัดๆไปด้วยถ้าเกิดว่าเรายังเป็นครูอยู่นะครับซึ่งมันจะมีผลไปจนถึงเราอายุสามสิบนะครับถ้าเกิดว่าออกจากการเป็นครูเป็นข้าราชการครูนะครับ ก่อนอายุสามสิบเนี่ยเราก็ต้องกลับไปเกณฑ์ทหารนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่า อายุเรายังไม่เกินสามสิบนะครับกฎเกณฑ์เขาบอกไว้ว่าถ้า เหมือนกับการเกณฑ์ทหารเนี่ยถ้าอายุเกินสามสิบไปแล้วเนี่ยไม่ไม่ต้องมาเกณฑ์เลยนะครับสมมุติผมบรรจุไว้ได้ปีนึงและอีกปีนึงผมลาออก และอีกปีนึงผมอายุยี่สิบเก้าแบบเนี้ย ผมก็ต้องกลับไปเกณฑ์ทหารนะครับก็ต้องไปรายงานตัวนะครับ ก็ค่อนข้างวุ่นวายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นครูแล้วนะครับ บรรจุแล้วนะครับก็สามารถฟังไว้ได้นะครับว่า อย่าเพิ่งรีบลาออกนะครับก่อนอายุสามสิบนะครับเพราะว่า ออกเมื่อไหร่เราต้องกลับไปเกณฑ์ทหารทันทีนะครับ และอีกอย่างครับถ้าเกิดว่าเราย้ายที่สอนก่อนอายุสามสิบเช่นเราสอบได้ นะครับอยู่ที่นึงแล้วเราเกิดต้องย้ายโรงเรียนแบบนี้ มันก็ต้องไปทำใบสดสามสิบเจ็ดใหม่เพราะอะไรครับเพราะว่าในใบสดสามสิบเจ็ดเนี่ยมันจะเขียนบอกจังหวัดนะครับบอกโรงเรียนไว้หมดว่าเราอยู่โรงเรียนไหนจังหวัดไหนนะครับถ้าเราย้ายไปเนี่ย ก่อนอายุสามสิบเราต้องไปแก้ใบตรงนั้นให้เรียบร้อยเพื่อที่จะได้มีใบตรงนั้นถือไว้จนถึงเราอายุสามสิบเราถึงจะหลุดพ้นจากการเกณฑ์ทหารนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เป็นครูไม่ได้หมายความว่า เราเนี่ย จะไม่มีโอกาสต้องกลับไปเกณฑ์ทหารเลยนะครับก็ยังมีโอกาสอยู่เพราะว่าใบสดสามสิบเจ็ดเนี่ยมันเป็นแค่ใบยกเว้นนะครับยกเว้นใน ในยามปกตินะครับคลิปนี้นะครับก็จะ น่าจะเป็นประโยชน์ต่อนิสิตนักศึกษา ที่กำลังเรียนครูอยู่นะครับและเราเนี่ยไม่ได้ผ่านการเรียน เราเนี่ยไม่ได้ผ่านการเป็นนักศึกษาวิชาทหารมานะครับถ้าใครเป็นนักศึกษาวิชาทหารเป็นรอดอมาแล้วเนี่ยก็สบายเลยครับไม่ต้องมาวุ่นวายเรื่องนี้ครับแต่ถ้าใครนะครับที่ ไม่ได้ผ่านเรื่องพวกนี้มาเหมือนผมอย่างเงี้ยไม่ได้ผ่านมาเนี่ยผมก็ต้องไปดำเนินเรื่องนะครับ เกี่ยวกับการยกเว้นทหารเพราะฉะนั้นเนี่ย อย่านิ่งนอนใจนะครับ เพราะบางคนเนี่ย คิดว่า เราเนี่ยเป็นครูแล้วไม่ไม่ต้องไปเกณฑ์ทหารแล้ว แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันก็มีข้อกำหนดกฎเกณฑ์อยู่ ซึ่งเราก็ต้องดำเนินเรื่องให้เสร็จสิ้นนะครับ ก่อนที่มันจะกลายเป็นเรื่องนะครับ แบบว่าสมมติว่าเราเนี่ยไม่ได้ทำเรื่องยกเว้นทหาร แล้วเราคิดว่าเนี่ยเราเป็นครูไม่ต้องเป็นแล้ว คิดอย่างนี้นะครับ แล้วพอปีนั้นเราไม่ไปเกณฑ์ กลายเป็นว่าเราจะโดนข้อหาหนีทหารนะครับ ทีนี้เนี่ยแทนที่ว่าเราจะได้เป็นครูนะครับ เราอาจจะโดนดำเนินคดีนะครับ ซึ่งโทษของการหนีทหารเนี่ย อายุความมันสามสิบปีเลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็ เตือนเตือนกันไว้นะครับ ก็ระวังกันไว้ด้วยนะครับวันเนี้ยดำเนินเรื่องให้เรียบร้อยนะครับ คนที่บรรจุเป็นครูนะครับ เรื่องนี้สำคัญมากนะครับ แต่ว่าอย่าเชื่อผมทั้งหมดนะครับ คนที่เราควรไปปรึกษาคือฝ่ายบุคคลโรงเรียนนะครับ แล้วก็คนที่ปรึกษาและน่าจะได้ข้อมูลได้ดีที่สุดคือสัสดีนะครับ เราลองไปปรึกษาสัสดีของเราที่เราสังกัดนะครับ เป็นทหารกองเกินอยู่ที่นั่นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังนะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ